ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรก เป็นต้นไป เปิดให้ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งระบบออนไซต์และระบบออนไลน์นะครับ 1. สถานที่เลือกตั้งนะครับ ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเขต ที่ทำการ อบต. เทศบาล ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หรือเขตชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ 2. หนังสือแจ้งเจ้าบ้าน 3. แอปพลิเคชันสมาร์ทโหวต หรือเว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th นะครับ หากบ่พบชื่อ หรือมีชื่อบุคคลที่บ่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในบัญชีรายชื่อ ให้ยื่นคำร้องแจ้งเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ ต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ หมดเขตภายใน 3 พฤษภาคม 2566 นะครับ ครับ สำหรับเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่น้องบ้านเฮาได้รับทราบก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ กราบสวัสดีครับ